ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SATANG MEDIA ช่อง SATANG MEDIA ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ล่าสุดนะครับ เตรียมที่จะมีการเปิดลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า สำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ซึ่งจะเริ่มลงทะเบียน สิบห้า มีนาคมนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ไปผ่านเกณฑ์ของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีการไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนรับสิทธิช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปาได้ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ไปลงทะเบียนกับหน่วยงานที่เขาได้ให้บริการ เดี๋ยวสตางค์จะแปะลิงก์นะครับว่าคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนก็สามารถไปลงทะเบียนได้หน่วยงานนั้นนะ ลิงก์จะแปะไว้ใต้ล่างนะครับ และสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์มาก่อนหน้าก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะครับ จะสามารถใช้สิทธิ์ในรอบใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนมีนาคม หกหก เป็นงวดสุดท้ายนะครับ โดยสามารถนำใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ค้างชำระในช่วงที่ได้รับสิทธิ์นี้ไปชำระและขอรับเงินสนับสนุนได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกหก นี้ครับ โดยสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าเกณฑ์ไหมเขาได้มีการประกาศแล้วนะครับว่าการให้สิทธิสวัสดิการเนี่ยจะให้ หนึ่ง ครัวเรือนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ต่อรหัสประจำบ้านเท่านั้น ซึ่งสามารถลงทะเบียนรับค่าไฟฟ้าได้เพียงผู้บริการ หนึ่ง หน่วยงาน เช่นเดียวกันกับค่าน้ำประปา ที่คุณเนี่ยอยู่หน่วยงานไหนก็ไปลงทะเบียนกับหน่วยงานนั้น อย่างเช่น ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไปลงทะเบียนที่การประปาหรือการไฟฟ้านครหลวงนะฮะ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าหรือการประปาส่วนภูมิภาคนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติม พรุ่งนี้สตางค์มีไลฟ์สดประมาณ สี่โมงครึ่งก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้ และหากไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SATANG MEDIA ด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวสวัสดิการแห่งรัฐให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ในทุกๆวัน แล้วคุณจะไม่พลาดสวัสดิการแน่นอนครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ